โครงการคนละครึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่ขับเคลื่อนโดยรัฐบาล ในการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน รวมทั้งเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้า วันนี้จะพามาพูดคุยถึงเสียงตอบรับที่ดีของพี่น้องประชาชน ที่มีต่อโครงการคนละครึ่ง นับตั้งแต่มีมาปลายปี 2563 ค่ะ
มันทำให้เหมือนประชาชนกล้าใช้เงินซื้อกิน
มีโครงการคนละครึ่งนะคะ แม่ค้าทุกคนขายดีค่ะ happy นะคะ
ค่ะอยากให้มีเฟสต่อไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ช่วยประชาชน
มันก็เหมือนแบบเราได้มีการช่วยเหลือจากรัฐอะค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ท่านอนุชา บูรพชัยศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงโครงการคนละครึ่งทั้ง 3 เฟสที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็มีผู้ใช้สิทธิ์นะครับประมาณเกือบ 28 ล้านคน แล้วก็มีเงินที่จับจ่ายใช้สอยเนี่ยประมาณ 236,000 กว่าล้านบาท ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีผู้ที่ได้รับประโยชน์นะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับเป็นผู้ค้ารายย่อยหาบเร่แผงลอยตรงนี้เนี่ยประมาณเป็นล้านคนเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เรื่องของการหมุนเวียนในเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยมากกว่าถึง 2-3 เท่าอีกนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นประโยชน์มากแล้วก็เรื่องของแอปเป๋าตังเราก็คงจะเข้าใจกันอยู่ตอนนี้นะครับว่าทุกคนก็คิดว่าไม่ได้ใช้ยากเหมือนอย่างที่คิดข้อมูลที่เราเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตในการที่จะทำโครงการอื่นๆในอนาคตเนี่ยก็จะมีสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
Data ที่จะมาทำประโยชน์ให้กับทางด้านพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เสียงตอบรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนได้ยินว่าจะมีข่าวดีใช่ไหมคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4
ครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติไปแล้วนะครับว่าจะให้มีการใช้จ่ายในส่วนของคนละครึ่งเฟสที่ 4 ในเดือนประมาณมีนาคมแต่ทั้งนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเรามีโควิดที่แพร่กระจายอยู่ในตอนนี้เนี่ยมาใหม่อีกระลอกหนึ่งงั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็คิดว่าอาจจะให้เร็วขึ้นอาจจะก่อนมีนาคมด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่จะได้ต่อยอดจากสิ่งที่ทำมาในอดีตแล้วก็ให้ประชาชนได้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับ
โครงการคนละครึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเข้ามากระตุ้นภาคเศรษฐกิจให้มีการหมุนเวียนของเม็ดเงินมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เราจะเห็นนโยบายใหม่ๆของทางภาครัฐไหมคะ
โครงการช็อปดีมีคืนการที่ประชาชนได้ใช้จ่ายแล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีนอกเหนือจากนี้ก็จะมีการลดในเรื่องของค่าธรรมเนียมดำเนินธุรกรรมต่างๆอย่างเช่นในการที่จะไปโอนอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกยศ.กองทุนเพื่อการกู้ยืมเพื่อการศึกษาอาจจะมีการให้กู้ยืมโดยที่ว่าไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันอันนี้ก็จะทำให้นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าถึงกองทุนได้ง่ายขึ้น
ทั้งหมดนี้คือข่าวดีเลยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะเราได้ยินถึงทิศทางในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนภายใต้การขับเคลื่อนโดยรัฐบาลวันนี้ขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านอนุชา บูรพชัยศรีเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ